สวัสดีครับ MU9 ครับโหตอนนี้
FC ครับร้านโคดัง
FC ลุงพลนะครับ
เร็วเดี๋ยวค่อยมานั่ง
นี่ครับ หลังจากทาน ไอ้คนไทยไทยป่ะครับเดี๋ยวผมไทยให้
คนถ่ายก็งามงามเลยนะ
นี่นะครับ
คนถ่ายก็งามงามแต่คนถ่าย
วิธีชมนะครับ สวยจริงสวยจริง
คนถ่ายยังสวยเลยครับนะครับมาได้ครับร้านโพยางคำนะครับอยู่ที่สกลนครนะครับสหกรณ์นะครับสหกรณ์ การเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่ของ FC ครับ FC นะครับก็ไปเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่นะครับ ขอบคุณคุณยางคำนะครับ ครับ
มากิน
อร่อยมากครับ
อร่อยครับอร่อยครับเดี๋ยวมาทานเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาทานเรื่อยๆ
พี่ก็ชอบทานมันก็เลยพามา
ผมชอบทานครับลุงเลยพามา
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับผมจวด
<laughs> ลุงพันธุ์นะครับ จวดแล้วนะครับ
โอ้ลืม
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเรา
ป้
ป้านอครับ
านอจากเยอรมัน
จากเยอรมัน
ไม่รอเลยมาเยอรมัน
กฐินนะครับ
ครับ
อีกต้นละ300นะครับ เดี๋ยว ปักที่วัดดานนะครับ 600เนาะ
ครับปักวัดดาว
ครับ
600 บาท
พระอินทร์ครับ
วัดดาน 600ครับ
นะครับวัดดานพระอินทร์ครับ
ไปครับสาธุอนุโม
3,000 บาทนะครับสาธุอนุโมทนา
สาธุ
นาบุญมันรถ
นะครับ
สาธุ สาธุครับ
วันโอ้โห
ลุงเราจะขออนุญาตเลยนะครับ
ครับครับ
ครับเจอกันครับ
นี่ครับจ่าเอ็มลาครับจ่าเอ็มลารถกลับ
ลาลุงนะครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันที่กกอกอาทิตย์หน้าโอ้โห
ครับผมอ๋อ
โอ้ย เอาฮาตลอดเลย
โอ้ย
ลุ
พอถ่ายได้ 3 2 นาทีแล้ว
งพล กำลังอิ่มๆมาเลยกำลังอิ่มมาหัวเราะ
มันเพิ่งตั้งกล้อง ไม่ทันเขาแล้ว
ครับเลยเนี่ย
ของร้าน ของร้าน
มาจะเอาฮาไปไหนเนี่ย นี่ครับคลิปส่งท้ายจ่าเอ็มครับ
ทดสอบนะ
ครับ
มามา
ทดสอบว่า
ลาพี่นาทีด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับเอ็มเจอกันใหม่ครับเจอกัน
เจอกันนะครับ มีอะไรค่อยกิ้งกัง
เจอกันกฐิน
ครับ
23นี่โตวันอะไร
ไหนร้อนอะไรไก่
วันเสาร์ไหม
อันสองอะไรครับ อ้าวลุงอยากดูลุงอยากดู
ดูรถยางรั่วครับแต่เอ็มรถยางครับ
หลังครับหลัง
ล้อหลังบ่โอ้นี่เหรออ่อน
นี่โอ้โหเห็นเลยเนี่ยเห็นเลยเนี่ย
อ่อนแล้วนะโอ้ สองดอกโอ้
งานเข้าแล้วงานเข้า
นี่ครับแต่เอ็มโดนวางยาครับ
นี่สองดอกนี่
โอ้ติดกันเลยอ่ะ
โดนวางยาสองดอกเลยอะ
โอ้
FC
สงสัยตรงไหนที่ติดลมเลยพี่
วันนี้ใช่ไหม นั่นแหละนี่คือผลงานที่โกดีใส่รถผมนะครับ
ยางก่อนแล้วเดี๋ยวรีบวิ่งเข้าร้านครับ
โดนเล่นนะครับโดนเล่นนะครับ
ใช่ใช่รีบวิ่งเลยดิ
ไปเลยนี่ครับนี่ครับ
โอ้อยู่คู่กันตัวฮะ
คู่กันเลยอ่ะ
โอ้หากันเพ่งกันขนาดเลย สองน็อตนี่
เอาลุงพันธุ์เจอกันนะครับ
อ๋อครับผมโชคดี
สวัสดีครับ
นอนหลับฝันดีเด้อเดินทางด้วยความปลอดภัยประโลงโปงเป้ง
ครับครับ เดินทางปลอดภัย
ครับเจอกันสวัสดีครับ
ทุกท่านนะครับ
ดูเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรเนี่ยดู
เมื่อวานไงรถผมเมื่อวานนี่ไง
เดี๋ยวจะเข้าคาแคร์อยู่ครับ แล้วส่งลุงขึ้นรถกับพี่ขึ้นรถ
ครับเดี๋ยวผมเลือก
ครับลุง
อย่าให้แบตหมดนะ
โอ้เปลี่ยนแล้ว
โอ้เข็น
3,000 3,000
เข็นหนักมากแล้วทานอาหาร
นะครับ
นี่ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ก่อนกลับเนาะ
เอาเดินทางด้วยความปลอดภัยครับผม
ครับครับผู้พันครับ
ขอบคุณหลายๆจวดเด้อ
ครับจวดจวดเจอกันครับ
โอเค
เอ็มก็จะไปหาร้านปะยางก่อนนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งรถหาร้านปะยางนะครับ ไปเหยียบไม่รู้ไปเหยียบตอนไหนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เราเมื่อวานเราไปช่วยน้ำท่วม เราไม่รู้ว่าเราไปเหยียบตอนไหนเพราะว่าเรามองไม่เห็นว่าอะไรมันอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ดูบรรยากาศนะครับ ก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม บรรยากาศ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนะครับทีมงานของลุงพล ซึ่งเอ็มก็ลาลุงกับพี่นาทีแล้วก็ลุงพันธ์นะครับกลับเลยนะครับตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะครับ ให้ลุงพันธ์ไปก่อนนะครับให้ลุงพันธ์ไปก่อน บรรยากาศล่าสุดนะครับนี่ลุงขึ้นรถกับพี่นาทีนะครับรถลุงพันธ์นะครับลุงพันธ์เอารถมาล้างครับน่ารักมากนะครับ ไอ้บ้านนอกเด้อนะครับ เป็นกำลังใจนะครับลุงพลนะครับลุงพลล่าสุดว่าน่าจะมีการ ไปช่วยน้ำท่วมอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบ้านไหนจุดไหนนะครับ ก็รอติดตามนะครับจาก YouTube บ้านลุงพลนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับจะมีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นบ้านไหนนะครับ ตอนนี้เราหา ร้านปะยางก่อนนะครับพี่ FC เส้นนี้จะเป็นเส้นที่วิ่งเข้าเมืองสกลนครนะครับ เส้นวิ่งเข้าเมืองสกลนคร ห่างจากตัวเมืองเดี๋ยวขอดูหลักกิโลนะครับ ว่าห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับ ร้านโคขุนพลยางคำนะครับ อร่อยมากนะครับ อร่อยมาก บริการดีมากนะครับ นี่เป็นทางไปอำเภอโพนาแก้วนะครับ ตรงไปจะเป็นสกลนคร ห่างจากตัวเมือง 11 กิโลนะครับ ห่างจากตัวเมือง 11 กิโล เดี๋ยวเราดูร้านป่ายางนะครับ ดูร้านป่ายางไปในตัว ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสกลนครนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศล่าสุด เอ็มก็ขออนุญาตนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ อาทิตย์นี้สนุกมากนะครับ อาทิตย์นี้สนุกมากๆเลย ได้ไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัด มหาสารคามนะครับ ร่วมกับทีมของลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วก็ทีมรีอานะครับแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ ซึ่งแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของพวกเรานะครับ แล้วก็ มีความยินดีนะครับ ที่จะช่วยเหลือต่อไปนะครับ มีข่าวคร่าวๆแว่วๆแล้วว่าลุงจะ มีต่อที่101นะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่นาทีนะครับ ที่เลี้ยงข้าวนะครับ ขอบคุณพี่นาทีนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ